การที่เขาเงียบหายไป เพราะเขาต้องการจบกับคุณจริงๆแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ขอดูพลังงานของคุณค่ะ อัศวินถือเหรียญ เด็กถือดาบ สามถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำ ไม่มีราศีที่เจาะจงนะคะ อืม จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ แม้ว่าเรื่องราวความรักเนาะ จะทำให้คุณเนี่ยค่ะ ไม่สบายใจ จะทำให้คุณทุกข์ใจ แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของคุณเองเนี่ย สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆค่ะ เพราะไพ่ที่ออกมาเนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่ที่ให้พลังงานในลักษณะที่ว่า คุณก็ไม่ได้อะไรมากมาย แม้ว่าความสัมพันธ์จะเงียบไป คุณก็ยังใช้ชีวิตแบบปกตินะคะ ยังคงมีความสุขกับเพื่อน ยังคงมีความสุขกับครอบครัว ยังคงมีความสุขกับการเรียนการงาน อืม ก็ต้องบอกว่าพลังงานของคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยค่ะ นะ แม้ว่าจะมีความไม่สบายใจเรื่องของความรักเนาะ อย่างที่บีได้พูดไปอะ แต่ว่าพลังงานของคุณน่ะ ก็เป็นพลังงานที่ทุกๆอย่างตัวของคุณเองก็จัดการได้นะคะ นี่เป็นพลังงานหลักของคุณ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานหลักประจำตัวของเขานะ หนึ่ง ไม้นะคะ ราชาถือดาบ The Emperor ต่างชาติได้นะคะ คนทางไกลได้นะ พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ อายุแตกต่างกันได้นะ ดูแล้วเนี่ย ถ้าแตกต่างกันอะบีมองว่าบางคู่บางคนอะแตกต่างกันเป็นสิบสิบปีเลยนะ เพราะไพ่ของคุณเนี่ยค่ะ เป็นเป็นไพ่เด็กกับไพ่อัศวินเนาะ แต่ไพ่ของเขาเนี่ยค่ะ เป็นไพ่ของราชาแล้วก็ไพ่ The Emperor เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ช่วงอายุเนี่ยค่ะ น่าจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ พลังงานของเขาเป็นพลังงานของคนธาตุไฟ ธาตุลมนะคะ แล้วก็ราศีเมษค่ะ เนื่องจากว่าเขามีทั้งราชาถือดาบนะคะ แล้วก็ The Emperor เนาะขึ้นมาคู่กันเนี่ย ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองสูงมาก เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นกับความคิดของตัวเองค่ะ ทุกคนในโลกนะผิดหมด ไม่มีใครคิดถูกเท่าเขา สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาคิด หรือสิ่งที่เขาทำนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แล้วทุกๆคนจะต้องทำแบบที่เขาต้องการที่จะให้ทำด้วย นี่คือเขานะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบควบคุมชีวิตของทุกๆคนนะ แล้วนะคะในณเวลานี้พลังงานของเขานะคะ จริงๆแล้วมันคล้ายๆกันกับคุณนะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะเงียบ ความสัมพันธ์จะนิ่ง แต่ตัวของเขาเองเนี่ยค่ะ ก็ใช้ชีวิตแบบปกตินะคะ เหมือนกันเลยค่ะ มันดูเหมือนตัวของเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างเลยเนี่ย มันเหมือนกับว่าฝั่งของเขาอะค่ะ น่าจะมีบางอย่างเนาะให้เขาได้มีการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นการงานใหม่ๆ การเริ่มต้นความมั่นคงใหม่ๆในชีวิตของเขา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พลังงานของเขานะคะ ที่เป็นราชาถือดาบ แล้วก็ The Emperor เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่สูงมากๆอยู่แล้วแหละ แต่ทีเนี้ยค่ะ มันดูเหมือนมีบางอย่างนะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ๆ ทำให้ตัวของเขาเองนั้น สามารถที่จะก้าวไปอยู่ในจุดที่มันสูงกว่าเดิม อืม ก็ต้องบอกว่าเขาเองในณเวลานี้ก็คือให้ความสำคัญกับสิ่งตรงนี้นะคะ มากๆ นี่คือพลังงานของเขานะคะ อ่ะ มาตอบคำถามกันนะคะว่า การเงียบหายไปในครั้งนี้นะ เพราะเขาต้องการจบความสัมพันธ์กับคุณจริงๆแล้วหรือยัง อ่ะ เรามาดูกันค่ะ เดทนะคะ แต่เดทใบนี้เป็นเดทที่ไม่จบนะ สี่ถ้วย ราชาถือถ้วยนะคะ เจ็ดเหรียญ Judgment ราชินีถือดาบนะ โอเค ใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่ The Hierophant นะ โอเคนะคะ ในส่วนคำตอบเนาะ ก็ต้องบอกว่าการเงียบหายไปของเขาในครั้งนี้เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ต้องการที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณจริงๆนะคะ เพราะอย่างที่บีพูดไปตั้งแต่ไพ่ใบนี้ออกมาเนาะว่าเดทใบนี้เป็นเดทที่ยังไม่จบนะคะ เป็นเดทที่ยังมีอะไรบางอย่างที่มันก็ยังผูกพันกันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันดูเหมือนในณเวลานี้เขาแค่มีความรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยนะคะ ไม่อยากที่จะอะไรมากมายกับความสัมพันธ์ อืม มีความรู้สึกว่าในณเวลานี้เนี่ยไม่อยากที่จะสนใจไม่อยากที่จะทำอะไรเลยกับความสัมพันธ์ เพราะตัวของเขาเองเนี่ยค่ะมีความรู้สึกว่ายังอยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งเขาคิดว่าการเงียบหายไปโดยที่ไม่บอกอะไรกับคุณเลยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาทำได้ เพราะที่ผ่านมาบีก็มองว่าเขาก็ทำแบบนี้ การเงียบเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เป็น เอ่อ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะ น่าจะเกิดแบบนี้นะคะ ค่อนข้างบ่อย แล้วพอผ่านเวลาไป เขาก็มักที่จะกลับมาเองทุกครั้ง แล้วกลับมาเนี่ยก็ดูเหมือนกลับมาแบบเนียนๆนะคะ กลับมาแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม กลับมาแล้วคือทำตัวปกติไม่ได้มีคำขอโทษ เพราะถ้าจากลักษณะของเขาที่เป็นราชาถือดาบนะคะ ขึ้นมาคู่กับ The Emperor แล้วส่วนของคำตอบก็มีไพ่ราชินีถือดาบขึ้นมาอีก มันจึงเป็นไพ่ที่ออกมาสนับสนุนกันเลยค่ะว่า คนคนนี้น่ะเป็นคนที่ไม่เคยกล่าวคำขอโทษเลย คนคนนี้เป็นคนที่มักจะทำตามอารมณ์ ทำตามใจ ทำตามความต้องการของตัวเองจริงๆนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีการเงียบหายไปในตอนนี้เนี่ย แต่เขาเนี่ยค่ะยังตามมองตามดูชีวิตของคุณอยู่ เพราะอะไร เพราะนิสัยของเขานะคะ นิสัยของเขาที่เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ นิสัยของเขาที่เป็นคนชอบวางกรอบ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเหมือนเขาก็คอยสังเกตการคุณเหมือนกันแม้ว่าการติดต่อสื่อสารจะมีการเงียบกันไป เขายังอยากรู้ว่าในณเวลานี้คุณเป็นยังไง คุณทำอะไรนอกลู่นอกทางหรือเปล่า หรือว่า เอ่อ มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยพลังงานของเขาคือยังไงก็ยังคงวนเวียนอยู่รอบๆตัวของคุณค่ะ แม้ว่านะคะ เอ่อ ทุกอย่างในณเวลานี้เนาะ มันจะดูนิ่งแล้วก็เงียบมากๆเลยก็ตาม เพราะลึกๆแล้วตัวของเขาเองก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณค่ะ ทำไมนะคะ ทำไมบีถึงพูดว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้ อ่ะ เนี่ยค่ะ ราชาถือถ้วยนะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญ ไพ่สองใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาเองก็ยังให้ความสนใจนะกับความสัมพันธ์นี้น่ะ เขาเองก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้นะในความสัมพันธ์นี้น่ะ ถึงแม้ว่าในเวลานี้เขานะคะจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณ ซึ่งบีก็มองว่าบางทีบางครั้ง มันอาจจะมาจากสิ่งใหม่ๆที่มันเริ่มต้นขึ้นนะคะในฝั่งของเขา แล้วถ้าถามว่าพลังงานที่ออกมาตรงนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ซ้อนไหมล่ะ มันมีอะไรแทรกเข้ามาไหมล่ะที่เป็นเรื่องของชู้สาวไม่มีนะคะ อ่ะ ยืนยันด้วยไพ่ใบนี้เลยค่ะ The Hierophant ใบนี้นะคะ ไพ่พระไพ่นักบวชเนี่ยค่ะ บอกได้เลยว่าเขาไม่ได้มีใครจริงๆ อืม ใต้สำรับก็มีไพ่ The Fool ขึ้นมาตรงนี้อีกเนาะ อ่ะ แล้วก็มี อ่า The Empress นะคะ อ่ะ ไพ่สามใบนี้นะ ที่อยู่ใต้สำรับนะคะ ที่มาสนับสนุนให้กับคำตอบของเราว่าเขาไม่ได้มีใครอ่ะ มันคือการที่ตัวของเขาเองแค่ต้องการอิสระในช่วงนี้นะคะ เหมือนเขาก็ปล่อยฟรีให้กับคุณเหมือนกัน เพราะบีมองว่าตอนที่ตอนที่เขาสนใจคุณมากๆเนี่ย บีก็มองว่าคุณก็อึดอัด อืม เพราะเขาเองค่อนข้างคาดหวังให้คุณเป็นในแบบที่เขาต้องการ แล้วพอเวลาที่คุณไม่สามารถเป็นในแบบที่เขาต้องการได้ก็มักที่จะทะเลาะกัน มักที่จะมีประเด็นกันแต่ใหญ่ๆแล้วนะคะ หลักๆแล้วเนี่ย ดูเหมือนตัวของคุณน่ะยอมให้เขาสักทุกครั้ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวของเขาเองเนี่ยค่ะ ปล่อยอิสระให้กับคุณนะคะ แต่บอกได้เลยว่าตัวของเขานั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามอะค่ะ เขาก็จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแน่นอนนะคะ เพราะเขาไม่ได้คิดที่จะจบกับคุณจริงๆ แต่เพียงแค่ว่าในช่วงนี้เขาแค่ต้องการที่จะให้เวลาในสิ่งที่เขากำลังเริ่มต้นใหม่ เพราะบางคนน่ะ เอ่อ เป็นการเปิดบริษัทใหม่นะคะ เป็นการขยายช่องทางธุรกิจใหม่ หรือแม้กระทั่ง รับตำแหน่งใหม่ ซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่ตัวของเขาเองนะคะ ต้องใช้ เอ่อ เวลานะคะ ความสามารถเยอะมากๆเลย อืม เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาคงไม่มีเวลาให้กับคุณ แล้วเขาดูเป็นคนที่ไม่ชอบอธิบายด้วย เพราะอย่างที่บีพูดไปว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรอะถูกต้องที่สุด อ่า ไม่มีใครทำแล้วถูกได้เท่าเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเงียบหายไปเขาคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ อืม ประมาณนี้นะ อ่า แล้วมาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ ไพ่หมายเลขสิบแปด ไพ่หมายเลขสิบหก ไพ่หมายเลขห้าสิบแปด ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบสอง มันดูอึดอัดจริงๆนะ ไพ่หมายเลขหกสิบ ไพ่หมายเลขเก้าสิบ โอเค จากนะคะไพ่ Oracle ที่ออกมาใต้สำรับเป็นใบนี้นะคะ หมายเลขสามสิบเอ็ด อ่า จาก Oracle ที่ออกมาเนาะ บรรยากาศในภาพไพ่อะค่ะ มันก็ดูเหงาๆ มันก็ดูโดดเดี่ยว มันก็ดูทุกข์ ดูท้อนะคะ ดูเหมือนกับมันเหนื่อยๆเหมือนกันนะ เราที่สำคัญนะคะ นอกจากความเหนื่อย ความท้อ ความทุกข์แล้วเนี่ย มันย้ำนะคะ พี่ไพ่เขาย้ำให้กับเรานะคะว่าในณเวลาเนี้ยค่ะ ก็ไม่ได้มีความสุขกับการเงียบนะคะ เพราะปกติแล้วเขาเป็นคนจู้จี้จุกจิก อืม ปกติแล้วเขาจะเป็นคนเป๊ะ เป็นคนเนี้ยบนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้สบายใจหรือว่ามีความสุขกับการเงียบหายไปจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าเขาเองก็อยู่ในสภาวะของคนที่ไม่สามารถที่จะจัดการชีวิตของตัวเองได้ ดีเท่าที่ควรจะเป็น เพราะจากไพ่ที่ออกมาหลายๆใบเนี่ย มันเหมือนกับเขากำลังสู้อยู่กับ เอ่อ สิ่งใหม่ๆ ที่ตัวของเขาเองจะต้องฝ่าฟันทุกอย่างไปด้วยตัวของตัวเองอะค่ะ แล้วอีกอย่างนึงนะ เขาเป็นคนที่ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใครเลย เพราะเขาเชื่อว่าเขาเก่ง เขาเอาอยู่ เขาจะสามารถจัดการสถานการณ์ทุกๆอย่างได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ขอให้ใครช่วยเลย ในเส้นทางชีวิตของเขา คือน้อยมากๆเลยค่ะ ที่เขาจะขอความช่วยเหลือ นอกจากว่าเขามองว่าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่น่ายกย่อง อ่า บุคคลนั้นเป็นบุคคลที่มีความสามารถที่เหนือกว่าเขามากๆเลย นั่นแหละค่ะ เขาจึงจะขอความช่วยเหลือจากคนลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าหากว่าการใช้ชีวิตแบบปกติบอกได้เลยว่าคนคนนี้ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร แล้วก็ไม่เคยเล่าความทุกข์ใจให้กับใครได้ฟังด้วย ทุกแห่ง ทุกคนเนี่ยค่ะจะเห็นเขาหน้านิ่ง เห็นเขาหน้าเดียวเนาะ เพราะว่าพลังงานของเขาเนี่ยเป็น The Emperor ใช่ไหมคะ เราขึ้นมาคู่กับราชาถือดาบ อ่า เพราะฉะนั้นเราเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเขาหน้าตึงนะคะ หน้าเครียดนะคะ ตลอดเวลา เออ ดูดุดุดูเข้าถึงยากเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าจะไปถามว่า เออ เขาเป็นยังไงนะคะ เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นต้องการความช่วยเหลือไหม ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือเขาเหมือนกัน มันก็เป็นสิ่งหนึ่งอะนะคะ ที่ตัวของเขาเองอะสร้างเป็นเกราะป้องกันตัวเองเท่านั้น แต่บอกได้เลยว่า ภายในใจอะค่ะ มันค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็สับสนอยู่ในตัวเองพอสมควรเลยนะ เหมือนเขากำลังเจอปัญหาหนัก กำลังเจองานยากนะคะ กำลังเจองานใหญ่ กำลังเจอสิ่งที่มันท้าทาย แล้วตัวของเขาเองก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ อืม ช่วงนี้น่ะก็ดูเหมือนค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ นี่คือสิ่งที่พี่ไพ่ต้องการบอกกับเราในวันนี้นะ เขายังไม่ได้ต้องการที่จะจบกับคุณจริงๆนะคะ แต่เขาแค่มีบางอย่างที่เขาต้องจัดการ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมด้วย ไม่ได้มีเรื่องชู้สาวนะ เพราะว่าหน้าไพ่ไม่มีนะคะ อ่า มาดูในส่วนของ พี่นางฟ้าค่ะ ทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลังนะคะ เราเดินไปในเส้นทางวันข้างหน้า มองความรักในมุมมองที่ต่างออกไปค่ะ แล้วคุณจะค้นพบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ คิวปิดนะคะ กามเทพน่ะ แผงสอนรักให้คุณรักเขาได้มาเจอกันนะ ความสุขนะคะ ที่จะอยู่คู่กับคุณไปตราบนิจนิรันดร์เลยจากไพ่พี่นางฟ้าใบนี้นะ อืม ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในสถานการณ์ของการควบคุมมาได้จริงๆค่ะ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะคะ ความรักนี้นะบางทีมันอาจจะดูน่าเบื่อนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความมั่นคงแฝงอยู่นะ ความรู้สึกที่ยังถูกเก็บซ่อนเอาไว้นะคะ แต่เมื่อถึงเวลาทุกอย่างก็จะถูกเปิดเผยออกมานะ มาต่อกันที่วันเกิดนะคะ ราศีเพิ่มเติมนะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ราศีมังกรนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบ คนที่เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด คนที่เกิดวันที่ สี่ นะคะ หรือว่าราศีกรกฎค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข สิบแปด เจ็ดสิบสอง สิบหก หกสิบ ห้าสิบแปด เก้าสิบ และ สามสิบเอ็ด ค่ะ โอเคนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ